การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าบูชาถูกจุดมันช่วยให้รวยได้จริงไหม เคยได้ยินไหมครับ หิ้งพระวางผิดทิศชีวิตติดขัด วางหัวหมูถูกฤกษ์ลูกค้าไหลมา หรือแม้แต่ สวดมนต์หน้าหิ้งทุกคืนขายดีขึ้นทันตา ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยคนลาว และคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานาน เราจะมาพูดกันแบบไม่งมงาย ไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่เชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตา เพราะเรื่องแบบนี้บางทีมันคือ พลังศรัทธาที่เปลี่ยนพลังชีวิตจริงๆ ผมอยากเล่าเรื่องของคุณนิดแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ ตอนแรกเธอบอกว่าโพสต์ขายทุกวันแต่เงียบมาก ยอดขายวันละไม่ถึง300 บาท มีวันหนึ่งเธอเห็นที่ทองแนะนำให้บูชาปู่เจ้าสมิงพราย ให้ตั้งหิ้งที่หันไปทางทิศตะวันออกจุดตะเกียงน้ำมันทุกคืน และอธิษฐานหน้าหิ้งทุกเช้า คุณนิดลองทำแบบนั้น ภายใน2 สัปดาห์ ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 5,000 บาท ลูกค้าใหม่ไหลมาไม่หยุด บางคนบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่คุณนิดบอกว่าเธอไม่เปลี่ยนวิธีนี้เด็ดขาด เพราะเธอมั่นใจว่าเธอบูชาถูกจุดแล้ว คำว่าถูกจุดในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงแค่จุดธูป แต่มันคือตั้งใจ มันคือสมาธิ มันคือพลังภายในที่เปิดเมื่อเราศรัทธา หลายคนเข้าใจผิดว่าบูชาคือแค่การตั้งหิ้ง แค่เอาพระมาวางแล้วจบ แต่จริงๆแล้วการบูชาที่ได้ผล ต้องมีทั้งความตั้งใจความเคารพและความสม่ำเสมอ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะถึงจะเรียกว่าบูชาถูกจุด หิ้งพระหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ เชื่อว่าเป็นทิศมงคลรับพลังจากพระอาทิตย์ ห้ามหันหิ้งเข้าห้องน้ำหรือไว้ใกล้สิ่งสกปรก เพราะถือว่าเป็นการลบหลู่ มันเปลี่ยนน้ำดื่มล้างถ้วยบูชา ความสะอาดคือความศรัทธา จุดธูปให้ครบตามความเชื่อ เช่นบางคนใช้3 ดอกสื่อถึงพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ หรือ9 ดอกเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล อธิษฐานอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่ขอแต่ต้องขอบคุณและรับผิดชอบในสิ่งที่ขอ บางคนอาจจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยให้รวย การบูชาคือเรื่องหลอกลวง แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่อาจเป็นเพราะการบูชาทำให้ใจนิ่ง มีสมาธิและมีวินัย ลองคิดดูครับ ถ้าทุกเช้าคุณลุกขึ้นมาจุดธูปตั้งใจอธิษฐาน คุณก็เริ่มวันด้วยการโฟกัส คุณก็มีพลังใจ คุณก็อยากทำสิ่งดีๆให้สมกับที่ขอไว้ และบางที นั่นแหละครับที่เรียกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆ มีนักออกแบบภายในหลายคนบอกว่า การจัดบ้านตามฮวงจุ้ยหรือมีหิ้งบูชา ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าบ้านมีพลัง บรรยากาศบ้านดีขึ้น คนในบ้านสื่อสารดีขึ้น และพอใจก็สงบโอกาสดีๆก็เข้ามา เหมือนที่บางคนบอกว่า ของขลังไม่ได้เปลี่ยนโชคแต่มันเปลี่ยนคนถือ สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูครับ เราจะใช้ความเชื่อให้เป็นพลัง หรือปล่อยให้ความเชื่อกลายเป็นข้ออ้าง ถ้าคุณเชื่อก็ต้องลงมือ ถ้าคุณบูชาก็ต้องขยัน เพราะบูชาถูกจุดอย่างเดียว แต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยก็อาจไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และนั่นคือเรื่องราวของตอนแรก ฟังแล้วรวย ขอฝากไว้ว่า เชื่อได้แต่ต้องใช้ให้เป็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวสุดเข้มข้นไม่แพ้กัน พญานาคกับหวย ศรัทธาหรือจิตใต้สำนึก อย่าลืมกดติดตามแชร์ให้เพื่อนสายมูและส่งต่อความเชื่อดี ฮ่าฮ่า เพราะถ้าใจเราพร้อมโชคอาจเข้ามาเร็วกว่าที่คิด ขอบคุณที่รับฟัง ฟังแล้วรวย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอให้โชคดีและขอให้รวยทุกคนครับ